การบันทึกรายการในวันที่ 18 มกราคม บริษัทพานาโซนิคประเทศไทยจำกัดนำสินค้าสั่งซื้อไว้คือกล้องวงจรปิดจำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 15,000 บาท มาส่งพร้อมใบส่งของ ใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ เลขที่ 8341 เราอ่านโจทย์แล้ววิเคราะห์ได้ว่า เป็นระบบซื้อ จากนั้นให้เข้าที่โปรแกรมเลือกซื้อและสั่งซื้อ จากนั้นเลือก Workflow เข้าที่ Invoice สินค้า เลือกซื้อเชื่อ กดโอเค เมื่อรายการที่ปรากฏก่อนหน้านี้คือที่เราได้ทำการบันทึกไว้แล้ว จากนั้นทำให้เราจึงเพิ่มกด F3 เลขที่โปรแกรมจะทำการรันให้ ส่วนเลขที่อ้างอิง จะอยู่ในโจทย์วันที่ 18 มกราคมคือ 8341 จากนั้นวันที่คือ 18 0158 วันที่ครบกำหนดเป็นวันอาทิตย์จะปรับเป็นวันจันทร์กดโอเค เตือนเป็น 1/ปี 2015 กดโอเค จากนั้นชื่อผู้ขายกดจุด Enter ในที่นี้คือบริษัทพานาโซนิก เลือกแล้วกด Enter ยอดหนี้ตอนนี้ 553,200 บาท กดโอเค วันที่ครบกำหนดคำนวณตาม เป็นวันอาทิตย์ให้จะปรับเป็นวันจันทร์กดโอเค ใส่รหัสสาขาผู้จำหน่ายในรายงานภาษีกด Yes จากนั้นให้ทำการค้นหา PO ให้กด Y จากนั้นเลือกค้นระบุเป็นใบ ในกรณีนี้เป็นประเภทเอกสาร PO จากนั้นให้เราทำการเลือกเลขที่ภายใน ถ้าเราจำไม่ได้ให้กดจุด Enter ก็จะขึ้นมาหนึ่งรายการ จากนั้นให้ทำการเลือก จากนั้นกดโอเค โปรแกรมได้ทำการรันเลขที่ภายในและเลขที่อ้างอิงแล้วกดโอเค อันนี้โอเค โปรแกรมได้ทำการรันเป็นกล้องวงจรปิดจำนวน 2 เครื่อง 15,000 บาท เป็นอันเสร็จสิ้น จากนั้นกดเซฟเพื่อบันทึก จากนั้นในการลง voucher เลขที่ PO 58010002 วันที่ 18 เดือน 1 เลขที่คือ 8341 Panasonic มีรายการดังนี้ เดบิตซื้อเชื่อ เดบิตภาษีซื้อ เครดิตเจ้าหนี้การค้า จำนวนเงินตามนี้ จากนั้นให้กด F10 บันทึก จากนั้นกด No ไม่พิมพ์ และจากนั้นให้ออกจากโปรแกรม เมื่อออกมาแล้วก็จะมีรายการดังต่อไปนี้ 3 รายการ ซึ่งรายการล่าสุดเป็นรายการที่เราเพิ่งคีย์เมื่อกี้ จากนั้นให้ออก แล้วก็ cancel เป็นอันเสร็จสิ้นของวันที่ 18 มกราคม